คุณเคยเจอไหม คนที่คุณรักหรือคนที่เคยสนิท แต่กลับไม่สนใจคุณเหมือนเมื่อก่อน วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ สิบ จิตวิทยาทรงพลัง ที่จะทำให้เขาเริ่มคิดถึงคุณเอง โดยไม่ต้องเรียกร้อง ไม่ต้องง้อ ไม่ต้องอธิบาย และไม่ต้องทำอะไรให้เหนื่อยใจ เราจะพูดถึงเหตุผลว่าทำไม ความนิ่ง การไม่สน การไม่แคร์ และการเคารพตัวเองถึงกลายเป็นแรงดึงดูดที่รุนแรงที่สุด ทำไมการหยุดรอและเริ่มใส่ใจชีวิตตัวเอง ถึงทำให้เขาอยากกลับมาเชื่อมต่อกับคุณเอง และที่สำคัญคือ วิธีใช้จิตวิทยาเหล่านี้อย่างสงบ มั่นคง และไม่ทำลายศักดิ์ศรีของตัวเอง ถ้าพร้อมแล้ว มาดูกันว่าทำไมยิ่งคุณนิ่ง เขาจะยิ่งคิดถึงคุณ และสิ่งที่คุณควรทำเพื่อให้เขาเริ่มอยากคืนดีกับคุณอย่างแท้จริง ข้อที่ หนึ่ง ความนิ่งคือสัญญาณของคุณค่า ยิ่งคุณไม่สน ไม่ไล่ตาม ไม่พยายามอธิบาย เขาจะยิ่งคิดถึงและเริ่มอยากคืนดีเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ความนิ่งในทางจิตวิทยาไม่ใช่การเฉยชา ไม่ใช่การประชด และไม่ใช่การเล่นเกมเพื่อให้ใครสักคนรู้สึกผิด แต่คือการหยุดส่งพลังชีวิตของคุณออกไปให้กับคนที่ไม่เห็นค่า เมื่อก่อนคุณอาจเป็นคนที่ทักก่อน รอคำตอบก่อน คิดแทนเขาก่อน และพยายามรักษาความสัมพันธ์ด้วยการลดคุณค่าของตัวเองลงทีละนิด โดยไม่รู้ตัว สมองของอีกฝ่ายจึงคุ้นชินกับการมีอยู่ตรงนั้นเสมอ จนไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องรักษา และไม่ต้องกลัวการสูญเสีย แต่ทันทีที่คุณหยุดทุกอย่างจะเปลี่ยน ความนิ่งจะกลายเป็นช่องว่างทางอารมณ์ที่สมองมนุษย์ทนไม่ได้ เพราะสมองของคนเราถูกออกแบบมาให้รับมือกับการมีอยู่ได้ดีกว่าการหายไป โดยไม่มีคำอธิบาย เมื่อคุณนิ่งแบบไม่งอน ไม่เรียกร้อง ไม่โพสต์เศร้า ไม่ส่งสัญญาณว่ากำลังรอ อีกฝ่ายจะเริ่มคิดเองโดยอัตโนมัติ คิดถึงช่วงเวลาที่คุณเคยอยู่ คิดถึงความสบายใจที่เคยได้รับ คิดถึงความมั่นคงที่เคยมีโดยไม่ต้องร้องขอ และยิ่งเขาคิดเองมากเท่าไหร่ ความผูกพันจะยิ่งลึกขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย ความนิ่งยังสั่นอีโก้ของอีกฝ่ายอย่างรุนแรง เพราะเมื่อก่อนเขาเคยมั่นใจว่าคุณจะอยู่ ไม่ว่าจะทำอะไร เพราะคุณไม่ตอบ ไม่อธิบาย และไม่แสดงอารมณ์ อีโก้จะเริ่มตั้งคำถามว่า เราหมดอิทธิพลกับเขาแล้วหรือเปล่า และคำถามนี้จะค่อยๆ แปลเปลี่ยนเป็นความคิดถึงที่เขาไม่อยากยอมรับ ยิ่งคุณไม่แคร์อย่างแท้จริง ไม่ส่อง ไม่วน ไม่รอ ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าคุณกำลังดึงคุณค่ากลับคืนสู่ตัวเอง พลังงานทางอารมณ์ที่เคยไหลออกไป จะเริ่มกลับมาหาคุณทำให้คุณดูสงบ มั่นคง และมีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่การเอาใจ แต่คือการไม่ต้องการการยอมรับจากใคร ความนิ่งแบบนี้จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกถึงการสูญเสียอย่างชัดเจน ไม่ใช่เพราะคุณหายไปเพื่อให้เขากลับมา แต่เพราะคุณหายไปเพื่อกลับมาเป็นตัวเอง และวันที่เขาเริ่มอยากคืนดี ไม่ใช่วันที่คุณเงียบวันแรก แต่คือวันที่เขาเห็นว่าคุณใช้ชีวิตได้จริง ยิ้มได้จริง และไม่ต้องการคำอธิบายจากเขาอีกต่อไป อย่างไรก็ตาม ความนิ่งที่ทรงพลังต้องมาพร้อมการยอมรับผลลัพธ์ หากคุณนิ่งแต่ยังคาดหวัง นับวันและจับตา พลังจะรั่วและเขาจะรู้สึกได้ทันที ความนิ่งที่เปลี่ยนเกมได้จริง คือความนิ่งที่คุณพร้อมเดินต่อ ไม่ว่าเขาจะกลับมาหรือไม่ และพาราด็อกซ์ของจิตวิทยาความรักก็คือ ในวันที่คุณไม่ต้องการเขาอีกแล้ว เขาจะเป็นฝ่ายเริ่มต้องการคุณแทน เพราะคุณค่าไม่ได้อยู่ที่การพยายามรักษาใครไว้ แต่อยู่ที่การรักษาตัวเองให้มั่นคง จนใครก็ตามที่จากไป เริ่มไม่แน่ใจว่าการจากครั้งนั้นคือการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่
ข้อที่ สอง ความเงียบที่ทำให้เขากลัวการสูญเสีย เมื่อคุณหยุดตอบ หยุดอธิบาย และหยุดแสดงตัวตนที่เคยคอยรองรับเขา สมองของเขาจะเริ่มสร้างความกลัวขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ ความเงียบในข้อนี้ไม่ใช่ความเงียบแบบหายไปเพื่อให้เขาวิ่งตาม แต่คือความเงียบที่เกิดจากการถอนพลังทางอารมณ์ออกจากความสัมพันธ์ อย่างสงบและเด็ดขาด เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาอีกฝ่ายเคยชินกับการมีคุณเป็นพื้นที่ปลอดภัย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขารู้ว่าคุณจะอยู่ตรงนั้น คอยรับฟัง คอยเข้าใจ และคอยประคองความสัมพันธ์เอาไว้เสมอ สมองมนุษย์จะไม่เห็นค่าของสิ่งที่มั่นคง จนกว่าจะรู้สึกว่ามันกำลังจะหายไป และความเงียบคือสัญญาณอันตรายที่แรงที่สุดต่อระบบความมั่นคงทางอารมณ์ เมื่อคุณหยุดตอบแบบไร้อารมณ์ หยุดอธิบายตัวเอง และหยุดแสดงความต้องการ สมองของเขาจะเริ่มเติมช่องว่างด้วยจินตนาการทันที เขาจะเริ่มคิดว่าคุณอาจไม่เหมือนเดิม คุณอาจไม่ต้องการเขาอีก คุณอาจกำลังใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ต้องมีเขา และความคิดเหล่านี้จะกระตุ้นความกลัวการสูญเสีย ซึ่งทรงพลังยิ่งกว่าความรักหลายเท่า เพราะความกลัวทำให้คนอยากรักษา ในขณะที่ความรักที่ถูกมองว่าแน่นอนทำให้คนชะล่าใจ ยิ่งคุณเงียบโดยไม่ส่งสัญญาณ ยิ่งไม่โพสต์ ยิ่งไม่ประชด ยิ่งไม่แสดงว่ากำลังรอ เขาจะยิ่งควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ และเมื่อมนุษย์ควบคุมอะไรไม่ได้ สมองจะพยายามดึงสิ่งนั้นกลับคืนมา ความเงียบของคุณจะทำให้เขาเริ่มย้อนทบทวน ตั้งคำถามกับการตัดสินใจของตัวเอง และคิดถึงคุณในมุมที่ลึกกว่าเดิม ไม่ใช่คิดถึงเพราะเหงา แต่คิดถึงเพราะกลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้กลับไปอีก จุดสำคัญคือคุณต้องเงียบอย่างมีชีวิต ไม่ใช่เงียบแล้วจมอยู่กับการรอคอย เพราะถ้าคุณเงียบแต่ยังวนเวียน ยังส่อง ยังตอบทันทีที่เขาโผล่มา ความกลัวจะหายไปทันที ความเงียบที่ทรงพลังคือความเงียบที่คุณกำลังเดินต่อ ใช้ชีวิตต่อ และยอมรับได้จริงหากเขาไม่กลับมา และนั่นแหละคือเหตุผลที่ย้อนแย้งที่สุดของจิตวิทยา เพราะในวันที่คุณยอมรับการสูญเสียได้จริง อีกฝ่ายกลับเป็นคนที่เริ่มกลัวการสูญเสียคุณแทน
ข้อที่ สาม ยิ่งคุณไม่ต้องการคำอธิบาย เขายิ่งอยากอธิบายทุกอย่างให้คุณฟังเองโดยอัตโนมัติ เมื่อความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอน สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักทำคือถามให้ชัด ขอเหตุผล ขอคำตอบ และพยายามดึงความจริงออกมาจากอีกฝ่าย เพราะเชื่อว่าความชัดเจนจะทำให้ใจสงบ แต่ในทางจิตวิทยา ยิ่งคุณแสดงความต้องการคำอธิบายมากเท่าไหร่ อีกฝ่ายจะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองยังคุมสถานการณ์อยู่ ยังมีอำนาจเหนืออารมณ์คุณ และยังไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกใด ๆ อย่างแท้จริง ตรงกันข้าม เมื่อคุณหยุดถาม หยุดขอคำตอบ และหยุดพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาไม่อยากอธิบาย คุณกำลังดึงอำนาจทางอารมณ์กลับคืนมาสู่ตัวเองทันที ความเงียบและการไม่ต้องการคำอธิบาย จะสร้างแรงกดดันภายในใจเขาอย่างเงียบๆ เพราะมนุษย์ทนไม่ได้กับการที่การกระทำของตนเองไม่ถูกรับรู้ ไม่ถูกตอบสนอง และไม่ถูกตัดสิน เมื่อคุณไม่ถาม ไม่โต้ ไม่เรียกร้อง เขาจะเริ่มอธิบายกับตัวเองก่อน ว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรลงไป เขาพลาดตรงไหน และคุณกำลังมองเขาในสายตาแบบใด ความคิดนี้จะค่อยๆ ขยายตัวจนเขาอยากอธิบายให้คุณฟังจริง ๆ ไม่ใช่เพื่อแก้ตัว แต่เพื่อกู้คุณค่าของตัวเองกลับคืนมา เพราะเมื่อคุณไม่ต้องการคำอธิบาย เท่ากับคุณกำลังบอกโดยไม่พูดว่า ฉันไม่ได้ต้องการความเข้าใจจากคุณอีกต่อไป และประโยคที่ไม่ถูกพูดนี้เอง จะทำให้เขารู้สึกว่า คุณอาจกำลังเดินออกจากพื้นที่ที่เขาเคยมีอิทธิพลอยู่ ความนิ่งแบบไม่ต้องการคำตอบ ยังทำให้คุณดูเป็นคนที่มั่นคง และมีเส้นขอบเขตทางอารมณ์สูง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดึงดูดอย่างรุนแรงในทางจิตวิทยา เพราะมันบอกว่าคุณเลือกได้ว่าจะรับหรือไม่รับใครเข้ามาในชีวิต และเมื่อใครก็ตามเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอาจถูกตัดออกจากตัวเลือก เขาจะพยายามกลับเข้ามาด้วยการอธิบาย แก้ไข และพิสูจน์ตัวเองมากขึ้น จุดสำคัญคือ คุณต้องไม่หลุดไปถามซ้ำในวันที่เขาเริ่มอธิบาย เพราะถ้าคุณกลับไปไล่ถาม นั่นเท่ากับคุณคืนอำนาจให้เขาทันที ความนิ่งที่ทรงพลังที่สุดคือ การฟังอย่างสงบ รับรู้โดยไม่ตัดสิน และไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกคำพูด เพราะเมื่อคุณไม่ต้องการคำอธิบายอีกต่อไป คุณได้ก้าวข้ามจากบทบาทของผู้รอคอย ไปสู่บทบาทของผู้เลือก และในวันที่คุณเป็นผู้เลือก เขาจะเป็นฝ่ายพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้หลุดจากการถูกเลือกนั่นเอง ข้อที่ สี่ เมื่อคุณหยุดผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับเขา เขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณมีค่าขึ้นมาในทันที หนึ่งในเหตุผลลึกที่สุดที่ทำให้ใครบางคนเริ่มเฉยชา ไม่รักษา และไม่กลัวการเสียคุณไป ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะคุณเผลอผูกคุณค่าของตัวเอง ไว้กับการยอมรับของเขาโดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่คุณรอการตอบ รอคำอธิบาย รอการเลือก คุณกำลังส่งสัญญาณทางจิตวิทยาว่า คุณค่าของฉันขึ้นอยู่กับคุณ และทันทีที่ความสัมพันธ์ถูกวางอยู่บนฐานนี้ อำนาจจะไหลไปอยู่อีกฝั่งโดยอัตโนมัติ แต่ในวันที่คุณหยุด หยุดคาดหวัง หยุดผูกความสุขไว้กับการกระทำของเขา หยุดนิยามตัวเองจากสถานะความสัมพันธ์ สมดุลจะเปลี่ยนทันที เพราะมนุษย์ให้ค่ากับสิ่งที่ไม่ต้องการการยืนยันจากตนเอง เมื่อคุณใช้ชีวิตโดยไม่ต้องรอเขาเป็นตัวตัดสิน คุณจะเริ่มสงบ มั่นคง และเต็มจากภายใน พลังนี้จะถูกสื่อสารออกไปโดยไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องโพสต์ และไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย อีกฝ่ายจะเริ่มสับสนว่าเหตุใดคุณถึงดูดีขึ้น ทั้งที่คุณไม่ได้พยายามทำอะไรกับเขาโดยตรง ความสับสนนี้จะพัฒนาเป็นการสังเกต การสังเกตจะพัฒนาเป็นความสนใจ และความสนใจจะพัฒนาเป็นความรู้สึกว่า เรากำลังจะเสียคนที่มีค่าไปจริง ๆ เพราะในจิตวิทยาความสัมพันธ์ คุณค่าไม่เกิดจากการถูกเลือกซ้ำๆ แต่เกิดจากการที่คุณเลือกตัวเองก่อนอย่างมั่นคง เมื่อคุณไม่ผูกคุณค่ากับเขา คุณจะไม่เร่น ไม่ง้อ ไม่อธิบาย และไม่ลดมาตรฐานเพื่อรักษาใครไว้ และนั่นเองที่ทำให้เขาเริ่มอยากเป็นฝ่ายที่ต้องคู่ควรกับคุณแทน เพราะไม่มีอะไรทำให้คนอยากกลับมามากไปกว่าการตระหนักว่า คุณไม่ได้รอเขาอีกต่อไป แต่เขาอาจต้องเป็นฝ่ายพยายาม เพื่อกลับเข้าไปอยู่ในชีวิตที่คุณกำลังสร้างอย่างเต็มภาคภูมิ
ข้อที่ ห้า การควบคุมอารมณ์ได้ คือแรงดึงดูดที่รุนแรงที่สุด ยิ่งคุณไม่แสดงความหวั่นไหว ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ ไม่รีบพิสูจน์ และไม่ปล่อยให้คำพูดหรือการกระทำของเขา ควบคุมสภาพใจคุณ เขาจะยิ่งรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แตะต้องได้ยาก และมีคุณค่าเพิ่มขึ้นทันที ในความสัมพันธ์ คนจำนวนมากแพ้เกมตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพราะปล่อยให้อารมณ์นำหน้าเหตุผล ทุกการเงียบของอีกฝ่ายกลายเป็นความกังวล ทุกคำพูดกำกวม กลายเป็นบาดแผล และทุกการเว้นระยะกลายเป็นแรงผลักให้รีบแสดงออกมากขึ้น โดยหวังว่าจะได้ความชัดเจน แต่ในทางจิตวิทยา คนที่ดึงดูดได้มากที่สุด ไม่ใช่คนที่รักมากที่สุด หากคือคนที่มั่นคงทางอารมณ์มากที่สุด เมื่อคุณควบคุมอารมณ์ได้ คุณจะไม่รีบตอบเพื่อคลายความกังวล ไม่รีบอธิบายเพื่อรักษาหน้า ไม่รีบง้อเพื่อหยุดความไม่แน่นอน และไม่รีบแสดงความเจ็บเพื่อเรียกร้องความสนใจ ความนิ่งที่เกิดจากการควบคุมอารมณ์ได้ จะส่งสัญญาณว่า คุณไม่ต้องการให้ใครมาปลอบเพื่อจะอยู่ต่อ คุณดูสงบ เพราะคุณปลอดภัยกับตัวเอง และความปลอดภัยนี้เองทำให้คนอื่นรู้สึกไม่มั่นคง เพราะเมื่อก่อนเขาอาจเคยควบคุมบรรยากาศความสัมพันธ์ได้ ด้วยการเงียบ การหาย หรือการวางตัวคลุมเครือ แต่เมื่อคุณไม่หวั่นไหว กลไกเดิมจะใช้ไม่ได้ผล สมองของเขาจะเริ่มสับสน และตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงไม่เป็นเหมือนเดิม ทำไมเราถึงไม่มีผลกับอารมณ์เขาอีกแล้ว และคำถามเหล่านี้จะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นแรงดึงดูด เพราะมนุษย์มักถูกดึงดูดเข้าหาคนที่มีสิ่งที่ตัวเองยังขาดอยู่ ความมั่นคงทางอารมณ์ยังทำให้คุณไม่เผลอพูดในสิ่งที่ลดคุณค่าตัวเอง ไม่หลุดขอบเขตเพราะความกลัว และไม่ตกอยู่ในวงจรเดิมที่ต้องพิสูจน์ซ้ำๆว่าคุณสำคัญแค่ไหน ยิ่งคุณไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ เขาจะยิ่งเริ่มระวังคำพูด ยิ่งคุณไม่แสดงความเจ็บ เขาจะยิ่งเริ่มรู้สึกผิด ยิ่งคุณไม่เร่งรัด เขาจะยิ่งเริ่มอยากขยับเข้ามาเอง เพราะในสนามของความสัมพันธ์ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ คือคนที่ถือไพ่เหนือกว่าเสมอ และเมื่อคุณไม่ปล่อยให้อารมณ์พาคุณวิ่งตาม คุณกำลังบอกโดยไม่พูดว่า ฉันไม่จำเป็นต้องได้คุณ เพื่อจะรู้สึกโอเคกับชีวิต ซึ่งเป็นประโยคเงียบๆที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันทำให้อีกฝ่ายเริ่มรู้สึกว่า หากเขาไม่ปรับตัว ไม่จริงจัง และไม่รักษา คุณอาจเป็นฝ่ายเดินต่อไปอย่างสงบ และในวันที่คุณดูพร้อมจะไปได้จริง ๆ เขามักจะเป็นฝ่ายเริ่มกลัวว่าจะตามไม่ทันคุณแทน
ข้อที่ หก เมื่อคุณใช้ชีวิตให้ดีขึ้นโดยไม่ประกาศ เขาจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และเริ่มอยากกลับมาอยู่ในชีวิตคุณอีกครั้ง หนึ่งในแรงกระตุ้นทางจิตวิทยาที่รุนแรงที่สุด ไม่ใช่ความคิดถึง แต่คือความรู้สึกว่าเราไม่ใช่ส่วนหนึ่งของชีวิตเขาอีกต่อไปแล้วจริง ๆ เพราะในอดีต คุณอาจเคยทำทุกอย่างโดยมีเขาเป็นศูนย์กลาง วางแผนชีวิตเผื่อเขา คิดถึงความรู้สึกเขาก่อนตัวเอง และปรับทิศทางของตัวเองเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้ แต่วันที่คุณหยุดทำสิ่งเหล่านั้นโดยไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องอธิบาย และไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย คุณกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนทางอารมณ์ที่ลึกมาก เพราะมนุษย์ไม่กลัวการถูกเกลียด เท่ากับการไม่ถูกนับรวมอีกต่อไป เมื่อคุณใช้ชีวิตของคุณต่อไปอย่างจริงจัง มีเป้าหมาย มีพลัง มีความสุขในแบบที่ไม่ต้องมีเขาอยู่ในภาพ สมองของเขาจะเริ่มเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบันโดยอัตโนมัติ เขาจะเริ่มคิดว่าเมื่อก่อนเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนี้ เคยมีบทบาท เคยมีอิทธิพล แต่ตอนนี้คุณกำลังเดินไปข้างหน้าโดยไม่ต้องหันกลับมามอง และความรู้สึกถูกทิ้งไว้ข้างหลังนี้ จะกัดกินอีโก้ และความมั่นคงภายในใจเขาอย่างเงียบๆ ยิ่งคุณไม่โพสต์อวด ไม่เหน็บ ไม่ประชด และไม่ส่งสัญญาณว่าฉันทำเพื่อเธอเห็น พลังจะยิ่งแรง เพราะมันแปลว่าคุณไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์อะไรให้ใครดู
แต่ใช้ชีวิตเพราะคุณเลือกตัวเองจริง ๆ การก้าวหน้าที่เงียบสงบ จะทำให้เขาเริ่มสงสัยว่า คุณเปลี่ยนไปตอนไหน คุณเข้มแข็งขึ้นได้อย่างไร และที่สำคัญคือ ถ้าเราอยากกลับไป เราจะยังมีที่ยืนอยู่ไหม ความคิดนี้จะค่อยๆ แปลเปลี่ยนเป็นแรงผลัก ให้เขาอยากกลับมาเชื่อมต่ออีกครั้ง ไม่ใช่เพราะคุณเรียกร้อง แต่เพราะเขากลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่กำลังดีขึ้นของคุณอีกต่อไป จุดสำคัญคือ คุณต้องใช้ชีวิตให้ดีขึ้นอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ดูดีภายนอก แต่ดีขึ้นภายใน มีความสงบ มีขอบเขต และมีความสุขที่ไม่ผูกกับการมีใครอยู่ข้างๆ เพราะเมื่อคุณใช้ชีวิตได้เต็ม โดยไม่ต้องมีเขาอยู่ตรงนั้น คุณกำลังส่งสารที่ทรงพลังที่สุดว่า ถ้าคุณจะกลับมา คุณต้องเข้ามาในชีวิตที่ฉันเลือกแล้ว ไม่ใช่ชีวิตที่ฉันยอมลดตัวเองลงเพื่อคุณ และในจิตวิทยาความสัมพันธ์ ไม่มีอะไรทำให้คนอยากกลับมา มากไปกว่าการตระหนักว่า คุณไม่ได้รอเขา แต่เขาอาจเป็นคนเดียวที่ยังยืนอยู่กับที่ ในขณะที่คุณเดินไปไกลกว่าที่เขาคิดไว้มากแล้ว ข้อที่ เจ็ด เมื่อคุณเริ่มเลือกไม่ใช่รอให้ถูกเลือก เขาจะรู้สึกถึงระยะห่างที่ไม่อาจเอื้อม และเริ่มอยากกลับมาอยู่ในตัวเลือกนั้นอีกครั้ง จุดเปลี่ยนทางจิตวิทยาที่ทำให้ใครบางคนเริ่มคิดถึงและอยากคืนดี ไม่ได้เกิดจากการที่คุณพร้อมเสมอ แต่เกิดจากวันที่คุณไม่เปิดให้ใครก็ได้เข้ามาอีกต่อไป เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา หากคุณเป็นฝ่ายรอการเลือก รอการตัดสินใจ รอสถานะและรอคำตอบ คุณกำลังสื่อสารโดยไม่รู้ตัวว่า อีกฝ่ายคือผู้มีอำนาจกำหนดทิศทางทั้งหมด แต่ทันทีที่คุณเปลี่ยนบทบาทจากผู้รอเป็นผู้เลือก จากคนที่พร้อมรับทุกอย่าง เป็นคนที่มีมาตรฐาน มีขอบเขต และมีเงื่อนไขที่ชัดเจน พลังในความสัมพันธ์จะสลับขั้วทันที มนุษย์ไม่ได้อยากได้สิ่งที่พร้อมให้ เท่ากับอยากได้สิ่งที่ต้องคู่ควร และเมื่อคุณเริ่มเลือกว่า คุณจะให้เวลา ให้พลัง และให้หัวใจกับใคร การมีอยู่ของคุณจะไม่ใช่ของที่แน่นอนอีกต่อไป ความไม่แน่นอนนี้เองจะกระตุ้นความสนใจอย่างลึก เพราะสมองจะเริ่มถามว่า เรายังอยู่ในสายตาเขาไหม เรายังผ่านมาตรฐานเขาหรือเปล่า และคำถามเหล่านี้จะค่อยๆ กลายเป็นแรงผลักให้เขาพยายามมากขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องเรียกร้อง การเลือกของคุณต้องมาพร้อมความสม่ำเสมอ ไม่ใช่เลือกวันนี้แล้วเปิดทุกอย่างพรุ่งนี้ เพราะถ้าขอบเขตสั่น มาตรฐานจะหาย แต่ถ้าคุณเลือกอย่างนิ่ง เลือกอย่างสงบ และเลือกอย่างเคารพตัวเอง คุณจะส่งสัญญาณว่าการกลับเข้ามาในชีวิตคุณไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ใช่สิทธิ์เดิมที่เคยมี ความรู้สึกนี้จะทำให้อีกฝ่ายเริ่มทบทวนคุณค่าและบทบาทของตัวเอง เพราะไม่มีอะไรทำให้คนอยากกลับมามากไปกว่าการรู้ว่าที่นั่งเดิมอาจไม่ว่าง และถ้าอยากได้คืนต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำจริง ๆ ไม่ใช่คำพูด เมื่อคุณเป็นผู้เลือก คุณจะไม่รีบ ไม่เร่ง และไม่กลัวการเสียใครไป เพราะคุณรู้ว่าการเสียคนที่ไม่ผ่านมาตรฐาน ดีกว่าการได้ใครสักคนที่ทำให้คุณต้องลดคุณค่าตัวเอง และในวันที่คุณยืนอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคง เขาจะเป็นฝ่ายเริ่มรู้สึกว่า การไม่ได้รับเลือกจากคุณ คือการสูญเสียที่เขาไม่อยากยอมรับอีกต่อไป ข้อที่ แปด เมื่อคุณเงียบอย่างมีศักดิ์ศรี เขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เอื้อมไม่ถึง และอยากกลับมาอยู่ใกล้อีกครั้ง ความเงียบในข้อนี้ไม่ใช่ความเงียบที่เกิดจากความกลัว ไม่ใช่ความเงียบที่เกิดจากการยอมแพ้ และไม่ใช่ความเงียบที่เกิดจากการกดความรู้สึกไว้ข้างใน แต่คือความเงียบที่เกิดจากการตัดสินใจเคารพตัวเองอย่างจริงจัง เพราะคนจำนวนมากเผลอทำลายศักดิ์ศรีของตัวเองในความสัมพันธ์โดยไม่รู้ตัว ผ่านการอธิบายซ้ำๆ การขอโอกาส การลดมาตรฐาน และการยอมรับสิ่งที่ตัวเองไม่ควรยอมรับ เพียงเพราะกลัวการสูญเสีย แต่วันที่คุณหยุดทำทั้งหมดนี้ และเลือกเงียบอย่างสงบ คุณกำลังสร้างเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างคุณค่ากับความจำเป็นทันที มนุษย์อาจไม่คิดถึงคนที่อ้อนวอน แต่จะไม่มีวันลืมคนที่เดินออกไปอย่างสง่างาม ความเงียบที่มีศักดิ์ศรีจะทำให้อีกฝ่ายเริ่มย้อนมองพฤติกรรมของตัวเอง และเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนที่สามารถเข้ามาออกไปตามอำเภอใจได้อีกต่อไป เพราะเมื่อคุณไม่อธิบาย ไม่โต้เถียง และไม่เรียกร้อง คุณกำลังบอกโดยไม่พูดว่า ฉันไม่จำเป็นต้องทำให้คุณเข้าใจ หากคุณไม่เห็นค่าด้วยตัวเอง และประโยคเงียบนี้เองจะก้องอยู่ในใจเขานานกว่าคำพูดใด ๆ ความเงียบอย่างมีศักดิ์ศรีจะสร้างระยะห่างที่ปลอดภัยและน่าเกรงใจ ซึ่งแตกต่างจากระยะห่างที่เกิดจากความโกรธหรือประชด เพราะมันทำให้คุณดูสงบ มั่นคง และควบคุมตัวเองได้อย่างลึกซึ้ง คนแบบนี้จะถูกมองว่าเอื้อมไม่ถึงทางอารมณ์ ไม่ใช่เพราะเย็นชา แต่เพราะไม่ยอมแลกศักดิ์ศรีกับความสบายใจชั่วคราว และยิ่งคุณไม่แสดงความเจ็บปวด ไม่ขุดอดีต และไม่ส่งสัญญาณว่าพร้อมจะกลับไปง่ายๆ อีกฝ่ายจะยิ่งรู้สึกถึงคุณค่าที่เคยมองข้าม และเริ่มอยากกลับมาใกล้คนที่เคยอยู่ใกล้ได้ง่าย ๆ แต่วันนี้ต้องใช้ความจริงใจและการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์ได้เข้าใกล้อีกครั้ง จุดสำคัญคือความเงียบแบบนี้ต้องไม่ปนความเกลียดหรือการลงโทษ เพราะทันทีที่ความเงียบกลายเป็นอาวุธ พลังจะหาย แต่ถ้ามันคือการยืนอยู่ในขอบเขตของตัวเองอย่างสงบ ความนิ่งนั้นจะกลายเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันบอกว่าคุณรักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมให้ใครลดคุณค่าคุณได้อีก และในวันที่เขาตระหนักถึงสิ่งนี้ เขาจะเป็นฝ่ายเริ่มคิดเองว่า ถ้าอยากกลับมาอยู่ในชีวิตคุณ เขาต้องกลับมาในฐานะที่คู่ควร ไม่ใช่แค่คุ้นเคยอีกต่อไป ข้อที่ เก้า เมื่อคุณยอมรับความเป็นไปได้ว่าเขาอาจไม่กลับมา นั่นแหละคือจุดที่เขาเริ่มคิดถึงคุณจริง ๆ จุดเปลี่ยนทางจิตวิทยาที่ลึกและทรงพลังที่สุด ไม่ได้เกิดขึ้นในวันที่คุณพยายามดึงใครสักคนกลับมา แต่เกิดขึ้นในวันที่คุณปล่อยผลลัพธ์ออกจากใจอย่างแท้จริง เพราะตราบใดที่คุณยังรอ ยังหวัง และยังผูกความสุขไว้กับการกลับมาของเขา พลังทั้งหมดของคุณจะถูกส่งออกไปในรูปของความกังวลโดยไม่รู้ตัว และมนุษย์รับรู้พลังนี้ได้เสมอ แม้คุณจะไม่พูดออกมา เมื่อคุณยอมรับอย่างสงบว่า เขาอาจไม่กลับมา และคุณก็ยังเลือกจะใช้ชีวิตต่อไปได้ นี่คือการปลดปล่อยอำนาจทางอารมณ์ครั้งใหญ่ที่สุด เพราะคุณไม่ได้ต่อรองกับชะตาความสัมพันธ์อีกต่อไป แต่ยืนอยู่บนฐานของการเคารพตัวเองอย่างสมบูรณ์ ความยอมรับนี้จะเปลี่ยนภาษากาย น้ำเสียง และการตัดสินใจของคุณทั้งหมด ทำให้คุณดูนิ่ง มั่นคง และปลอดภัยในตัวเองอย่างที่ไม่ต้องพยายาม และเมื่อคุณไม่ยึดติด อีกฝ่ายจะเริ่มรู้สึกถึงช่องว่างที่ไม่สามารถเติมได้ด้วยคำพูด หรือการกลับมาแบบครึ่งๆกลางๆ เพราะเขาจะรับรู้ได้ว่า คุณไม่ได้รอเขาเป็นคำตอบสุดท้ายอีกแล้ว ความรู้สึกนี้จะทำให้เขาเริ่มคิดถึงคุณในมิติที่ลึกกว่าเดิม ไม่ใช่คิดถึงเพราะความเหงา ไม่ใช่คิดถึงเพราะนิสัย แต่คิดถึงเพราะคุณเคยเป็นคนที่เลือกเขาอย่างเต็มใจ และวันนี้คุณกำลังเลือกตัวเองอย่างเต็มหัวใจ ยิ่งคุณยอมรับความไม่แน่นอนโดยไม่พยายามควบคุมผลลัพธ์ เขาจะยิ่งรู้สึกว่าการกลับมาหาคุณไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะคุณไม่ได้เปิดประตูค้างไว้เพื่อรอ แต่คุณกำลังเดินต่อไปอย่างสงบ และในจิตวิทยาความสัมพันธ์ ไม่มีอะไรทำให้คนย้อนกลับมาคิดถึง มากไปกว่าการตระหนักว่า ถ้าเขาไม่รีบตัดสินใจ เขาอาจไม่มีโอกาสได้กลับไปอยู่ในชีวิตของคุณอีกเลย
ข้อที่ สิบ การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ยิ่งคุณเดินหน้าชีวิตของตัวเองเต็มที่ เขาจะยิ่งเห็นคุณค่าและเริ่มอยากกลับมาเชื่อมต่ออีกครั้ง ในความสัมพันธ์หลายครั้งที่คนเราพลาด ไม่ใช่เพราะขาดความรัก แต่เพราะละเลยการเติบโตของตัวเอง เมื่อคุณหยุดพัฒนาตัวเองเพื่อปรับเข้ากับเขา หรือหยุดเติมเต็มชีวิตตัวเองเพราะรอให้เขาเข้าใจ คุณจะเริ่มสูญเสียความน่าสนใจ และความเป็นตัวของตัวเองไปโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อคุณเลือกที่จะลงทุนกับตัวเอง ใช้เวลาเรียนรู้ ทำงานกับเป้าหมาย มีสุขภาพกายและใจที่ดีขึ้น และสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย คุณกำลังส่งสัญญาณที่ทรงพลังว่า คุณไม่ต้องพึ่งพาใครเพื่อมีคุณค่า และนั่นเองที่ทำให้คุณกลายเป็นแรงดึงดูดอัตโนมัติทางจิตวิทยา เพราะมนุษย์มักถูกดึงดูดเข้าหาผู้ที่มีความมั่นคงภายใน และสามารถสร้างความสุขให้ตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร เมื่อเขาเห็นคุณเดินหน้าต่อไปอย่างสงบ มั่นคงและมีคุณค่า เขาจะเริ่มสังเกตว่า สิ่งที่เขาเคยมีอาจสูญเสียไป หรือเขาอาจไม่เคยใส่ใจคุณค่าของคุณเท่าที่ควร สิ่งนี้จะจุดประกายความคิดถึง และความปรารถนาที่อยากกลับมาเชื่อมต่อ โดยที่คุณไม่ต้องเรียกร้องหรือพิสูจน์ตัวเอง อีกฝ่ายจะเริ่มพยายามเข้ามาเพื่ออยู่ในชีวิตของคนที่เขาไม่อยากเสียไป
และยิ่งคุณพัฒนาตัวเองต่อเนื่อง ยิ่งคุณใช้ชีวิตให้เต็มความหมาย โดยไม่สนว่าเขาจะอยู่หรือไม่ เขาจะยิ่งรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า และยากที่จะถูกแทนที่ นี่คือพลังแห่งความนิ่งและความมั่นคงที่แท้จริง เพราะมันแสดงให้เห็นว่า ความรักและความสนใจที่คุณได้รับ ไม่ได้เกิดจากความต้องการหรือความหวั่นไหว แต่เกิดจากความเป็นตัวของคุณเองที่เขาเริ่มตระหนักว่า การสูญเสียคุณไป อาจเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถทดแทนได้อีกเลย และในวันที่คุณมีชีวิตที่เต็มและมั่นคง เขาจะเป็นฝ่ายเริ่มคิด และพยายามกลับมาเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควรกับคุณจริง ๆ และนี่ก็คือ สิบ จิตวิทยาทรงพลัง ที่จะเปลี่ยนวิธีที่เขามองคุณ ทำไมการนิ่ง การไม่สนใจ การไม่แคร์ และการเคารพตัวเอง ถึงกลายเป็นเครื่องมือดึงดูดที่รุนแรงที่สุดในความสัมพันธ์ จำไว้ว่า สิ่งที่ทรงพลังที่สุดไม่ได้อยู่ที่การตามง้อหรืออ้อนวอน แต่คือการยืนหยัดเป็นตัวของตัวเอง การควบคุมอารมณ์ การใช้ชีวิตให้เต็มที่ และการไม่ผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับใคร การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คุณสงบ มั่นคง และมีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม แต่ยังทำให้เขาเริ่มคิดถึงคุณ และอยากกลับมาพิสูจน์ตัวเอง ถ้าคุณเริ่มนิ่งจริง ๆ ใช้ชีวิตเต็มที่ และเคารพตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะเห็นได้ว่า บางครั้งการไม่แคร์ก็ทรงพลังมากกว่าการพยายามทุกอย่างเพื่อให้ใครสักคนอยู่กับคุณ สุดท้ายจงใช้จิตวิทยาเหล่านี้ด้วยความสงบ เคารพตัวเอง และมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ และอยากกลับมาหาในที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่ต้องการแรงบันดาลใจเรื่องความรัก และความสัมพันธ์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ